ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะ วันนี้มาแนะนำ Realme C75 นะครับ ตัวนี้ให้หน้าจออยู่ที่ 6.72 นิ้วนะ จอเป็นแบบ IPS LCD 24 บิต Refresh Rate 90 Hz นะครับ ตัวนี้ให้ความสว่างอยู่ที่ 580 และสูงสุดอยู่ที่ 690 nit นะฮะ ในส่วนของชิปนะครับ ให้เป็น MediaTek G92 นะ แรมให้มา8 จิก ROM ให้มา 2 รุ่นนะครับ 128 จิก และ 256 จิกนะครับ ตัวนี้ให้กล้องหน้ามา 8 ล้านนะครับ ถ่ายวิดีโอเป็นแบบ Full HD 1080p 30 frame rate นะครับ กล้องหลังให้มา 2 ตัวนะครับ เป็น 50 ล้านและ 2 ล้านนะครับ ถ่ายวิดีโอเป็นแบบ Full HD นะครับ 1080p 30 frame rate และ 60 frame rate นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ให้มาอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์ฮาวนะครับ ชาร์จไวอยู่ที่ 45 วัตต์ ราคาถูกมาก 4,590 บาทนะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจจอก็ใหญ่ด้วยนะ ราคาก็ถูกด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้หวังเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช Soft Care Plus มีส่วนผสมของวิตามินอ e ีและ jojoba oil ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical CPT หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า